แล้วมันง้างทำไมวะน่ะ อันนั้นนั่นนั่นนั่นแน่จุกเหรอจุกเหรอฮันนั่นนั่นนั่นแน่รู้ทันแล้วล่ะรู้ทันแล้วล่ะ เออเจ้ากดผิดโทษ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  เอาละแวะกล่าวสวัสดีกันก่อน เราอยู่กันกับ part ที่สามแล้วนะ วันนี้ผมจะพาคุณไปพบกับ ของที่ชอบก็คือ จุ้ง
キーラマリージラムハグー
อ้าว เกิดอะไรขึ้นนะ
モーレウラーマロモドラウレーガ
โอ้โห สเตลอ่ะ
マリジドラ
ตายเลยเหรอ
ルデラロモイウラジガラークラギーレダーファ
และพอมันเจอศัตรูตัวใหม่
ムデルオドーララダエロドームアモルファロイスマレラモザミローラウレラガームミラデレナージ。
เฮ้ย มันว่องไวจังอะ ขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย สวัสดี เจ้าปูฉันน่ะ เป็นคนที่เพิ่งมายังเกาะแห่งนี้นะ เพราะฉะนั้นใจดีต่อกันด้วยล่ะ เข้าใจไหม โอ้ย โอเค จะว่าท่าเหมือนปูก็ไม่ใช่ซะทีเดียว แต่ก็ไม่ได้ต่างกันมากมายอ้อคล้ายๆกัน โอ้ย เหมือนเลยนี่หว่า มีบางท่าเท่านั้นที่ไม่เหมือน โอเค ไอ้พ่นฟอร์มกันด้วยเหรอ โอ้ อุ้ย <laughs> มันย่อง มันย่อง เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห นั่นไงล่ะ ว่าละมันแปลกๆ เดี๋ยว เฮ้ย โอ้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 กิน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 โอเคฮึบ ไอ้ปู อ่ะขออนุญาตนะขอใช้ Thunder Beetle หน่อยละกัน เปี้ยง ไม่โดนเหรอ เวรกรรม เฮ้ยยังไงง้างอย่างง้างนานดิเสียว อ๋อหรือง้างมันคือเคาน์เตอร์วะ ไม่ใช่มั้ง อ่ะใช่ใช่เร็วเร็วเร็วอยู่ไหนอันแน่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  เจ้าอย่าหวังเคยได้ยินเปล่าอันแน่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  ฮึบ เฮ้ย แล้วมันก็จะโชว์ว่องไวเอ้ยเจ้า มัน <laughs> ตามันเหมือนปูจัง เออใช่สิมันเป็นปูเนาะ เอ้ยยังไงอะ ขอแทงหน่อยเถอะวะเออ เออ แบมแบมโอเค โอเคขอเสียบสักทีขอเสียบสักทีโอ๊ย ของมันน้อยไป เราควรจะแทงตูดถูกไหมเขาอุตส่าห์ติดหนามไว้ให้ โอ๊ย อย่านะ โอเค เฮ้ย อะไรแล้วอึ๊บ เฮ้ยหรือเราต้องตีขาไปจุดอ่อนป่ะ อันแน่ เฮ้ยมันร้ายนะเนี่ยลีลาเขาดูสิ เฮ้ยย่าเฮ้ย แล้วมันง้างทำไมวะน่ะ อันนั้นนั่นนั่นนั่นแน่จุกเหรอจุกเหรอฮันนั่นนั่นนั่นแน่รู้ทันแล้วล่ะรู้ทันแล้วล่ะ เออเจ้ากดผิดโทษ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  เฮ้ยจึ๊บเออเฮ้ยมันโอ้โหมันมียึกหลอกมันร้ายกาจมันร้ายกาจใช้ได้เว้ยไอ้ปูนี่มันใช้ได้เว้ย อะไรอ่ะอันนี้คืออะไรงานเคาน์เตอร์เหรอ อู้ชั่ว อันนั้นนั่นนั่นแน่ไปไหนอ้าวเฮ้ยไปจริงคราวนี้ไปจริง โอเค โอเค ไปแล้วมงหน่อยติมงหน่อยติ ยังไงเรา เรา เอ้ยขอโทษเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฟันเร็วว่ะเฮ้ยไร้กาดโคตร เอ้ยไอ้นี่โคตรเอา เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอ้าวหลบนะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเอาเอา เฮ้ยปูนี่มันเอาว่ะ เฮ้ย เฮ้ยเอาโมงดิเออ ไปเลย ขออนุญาต ขออนุญาตหน่อย แบม แบม โอ้ยมันง้างมันง้างแหมไอ้นี่มันร้ายโอ้โหท่าเขาต้องหยุดนิ่งเลยนะเป็นซามูไรแล้วเรานะเฮ้ย เออมันยังไง มันยังไง มันยังไง แบม เออแบมโอ้โหโคลนมาด้วย โอเคถ้าล้มอย่างนี้แล้วก็เสียบ เสียบ เอ๊ะ แปลกๆเอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมันทำไมมันตื่นแล้วอะ อันแน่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 ย่ออันย่อสายย่อเหรอสายย่อเหรออันนี้ ไม่โดนหรอกโว้ยไม่ง้างตรงนั้นหรอกโว้ยอ่ายังไงอ่ะชุบ โดนอยู่ดี อันนั้นแน่แน่แน่ยังไม่ลุกยังไม่ลุกอันนั้นแน่แน่ทำอะไรทำอะไรเฮ้ยทำอะไรทำอะไรอ่ะจ๊ะกึบ อันนั้นแน่แน่แน่ยังยังอันนั้นแน่แน่แน่โดเอ้ย รู้จักไหมเขาเรียกว่าอ่านทางได้แล้วโว้ย มามามาอันนั้นเนี่ยจะอุ้ยอุ้ยเดี๋ยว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 ซูชิซูชิไอ้นี่ซูชิ ไอ้นี่ซูชิฟิตไงเรามา เดี๋ยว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 ไอ้ปูจุกหยุดเลยหยุดเลย เดินไปไหน ตอแหลใช่ไหมตอแหลใช่ไหมนี่อ่ะล้มไปล้มอีกก็มงนะมงนะเออแทงแทงโอ้โหถ้ามันแข็งจังวะ แทงตรงไหนเนี่ยต้องแทงตรงไหนบอกที ต้องแทงตรงไหนบอกทีไอ้ปูโอกระดองนี่คงหมดสิทธิ์ขาแล้วกัน โอ้โหพ่อหนุ่มคนนี้มัน เออโอ้ย กูไปละกูไปก่อนไปก่อน ไม่เอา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 เออมายังไงเดี๋ยวก็แขนขาดหรอกเราเน่ะฮะเอาแขนมาแหย่ปลั๊กเหรอฮะเออเดี๋ยวก็แขนขาดจนได้เดี๋ยวก็แขน ขาดจนได้เฮ้ยเออขออีกทีนึงเออ เออเอ้ยเลย เอออยู่ไหนแล้วอยู่ไหนแล้ว ไอ้ปูจุกเหรอไอ้ปูจุกมามาสิเฮ้ยเจ้า ยังไง ไปนะไม่มาไปนะไม่มาเราไปนะโอเคสวยเลยต่างคนต่างแยกย้ายโอเคเราพักยกก่อน ยังไงยังไงเฮ้แพงนะแพงนะ แพงอันนั้นนั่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 น ชอบนักละฮึ เฮ้ยังไงยังไงเออเออเออ ฮะ เอ้ยเฮ้ยมันมันมันยึกมันยึกโอ้โหมันยึกมันยึกไอ้เราก็เผลอ โดนมันหลอกซะด้วย ยึกเหรอยึกเหรอฮึยึกเหรอไม่เอาละขาหน้าละเอาขาหลังก็ได้เฮ้ยเจ้าโอ้ยโดนว่ะ จึ๊กจึ๊กอะจึ๊บหลบครับหลบครับเออยังไง ง้างหน่อยได้ไหมเฮ้ยชิบหายละโอ้โห เฮ้ยเสียวแวบ ตัวอะไรเนี่ย อ๋อนก อันแน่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 มาเอาขามา มามาปูจุกเน่เน่เน่จืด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 อย่าเฮ้ยทำไมมันไม่ทำไมมันไม่แรงแล้วล่ะ ที่มันยังชั่ว เมื่อกี้มันยังเหลืองอยู่เลยอะ คือเราไม่ค่อยเข้าใจว่าเราต้องตียังไงถึงจะแรงเหรอเออเจ้า อย่าน่าไม่เอานะเอ้ยชุบหัวยังยังยังหลบได้ อันนี้คืออะไรอ่ะ นี่คือท่าอะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยอยู่ๆเราก็ตีแรง อยู่ๆเราก็ตีแรง เราอาจจะไม่เข้าใจแต่ มันต้องสู้ตอนนี้แหละมันต้องสู้ตอนนี้แหละ เอามาดิเออเออเออมายังไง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  เฮ้ยจุ๊บแน่แน่แน่ เฮ้ยจุ๊บอ้าวเฮ้ยอย่างนี้มันกำลังจะหลับแน่ๆกำลังจะหลับหรือเปล่าไม่ใช่เหรอ อ้าวไม่ได้จะหลับด้วยอะไรของมันวะแล้วเป็นไรอ่ะ นายเป็นไรอ่ะนายปูปูนายเป็นไรเฮ้ยอ่ะจะจะปุ๊บมันแน่ๆจุกจุกจุก ผมว่าภาคนี้มันใช้ได้เนี่ย มันมีมอนเคาน์เตอร์แล้วแบบอย่างชอบเลยโคตรฮา <laughs> เออเจ้าอุ้ยมันเอาว่ะมันเอาจริงว่ะ เดี๋ยวนะขอขอกินเลือดก่อนได้ไหมอ่ะมันเฮ้ยโอ้โห เป็นไง เจอการไดขั้นสุด เออเจ้า เออยังหลบได้อยู่ เออหือยังยังแต่เคาน์เตอร์ไม่โดนรอบนี้ อะไรมันทำท่าแบบชัยโยโหหิ้วดูมันปั่นประสาทสุดไอ้ปูตัวนี้เจ้าชิบหายละเออหือเสียแวบ เฮ้ยเจ้าเออเป็นไง เฮ้ยเจ้าเออ อึ๊บเออ โห เฮ้ยเจ้า ไม่ท่ามันดูแบบเหมือนจะโหดขึ้นวะ เฮ้ยไม่ทำนะไม่ทำเรานะ เอาเอาไง อ้าวล้มเหรออันนี้คือล้มหรืออะไร อ้าวล้มใช่ไหม ทำให้ตกใจเรื่อยเลยวะไอเนี่ย ไปอีกแล้วเหรอ ดูเหมือนว่าการพิจิตจะผิดพลาดหรือเปล่า ผมอาจจะชนะมันได้ ก็เป็นได้นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปูจุกแหมปูนี่ โอโช เฮ้ยแต่ว่าถ้าเราอย่างนี้เราเราต้องล่อไปยี่สิบนาทีอีกแน่เลยเนี่ย เดี๋ยวนะมันต้องมีวิธี ทำให้เรา ลง skill ได้แรงกว่านี้โอ้โหนั่นไงเริ่มมาแล้วเริ่มแรงแล้ว เออ เออเป็นไงเปียงเป็นไงเฮ้ยไม่โดน เฮ้ยเจ้าเออ เออเจ้าเอ้าเฮ้ยโดนเหรอรอบนี้โดนรอบนี้โดน รอบนี้โดน รอบนี้โดน เออโอ้โห เรากำลังเจอกับอะไรวะ ขอโทษเออเจ้า ไง ไม่เห็นอะไรใช่ไหมล่ะใช่ผมก็เหมือนกัน เอ้ยเชื่อไปแล้วครับเติมเลือดก่อน มาดิ เออลีลามันดีเหลือเกินมายังไง โอ้ยมัน โอ้ยคือ เออ โอเคใส่หน้าเขาให้ ใส่หน้ามันเล็งไม่โดนเว้ยอันนี้ก็โดนหลังอีกโอ้ชีวิต โอเค โอ้ยอย่างเจ็บ อย่างเจ็บได้โปรด ได้โปรดเอาชีวิตรอดให้ได้ ได้โปรดเอาชีวิตรอดให้ได้มา โอ้ยอะไรของมันวะน่ะ ตีไม่พักเลยวะ มาเอาใหม่ โอ้ยอ้าวเรานี่มันง้างจริงเว้ยอะไรของมันวะน่ะ เฮ้ยมันจุกโอ้โหอยู่ดีนะมันสับคนละข้าง เออ ไอ้ยะมันขู่โอเคมันคนละข้างแล้วไป เออ เออ ยังไงเราอ่ะอย่างนี้ก็ง้างดิง้างมาง้างสวนอ่ะไม่โกงเออง้างมาง้างสวนไม่โกง ยังไงต่ออ่ะง้างเหรออ่ะง้างมาง้างสวนไม่โกงเออ ล้มใช่ไหมล้มใช่ไหมเอ้ยไม่โดน ฮึบอ่า อึ๊บ อ้าว เอากดผิดชีพหาย ไม่ได้ใช้ skill นี้ไง ชัวชัว อันนั้นขู่อีกแล้วโอ้โหมันขู่แต่มันโดนว่ะ ทำไมเรามันเรามันขู่เรามันไม่ไม่ใช่ละไม่ใช่แล้วไงฮือวิ่งก่อนวิ่งก่อนได้โปรดมายังไง โอ้ยอือหือมันทำไมมัน มันร้ายนักวะเดี๋ยวก่อนนะใจเย็นนะเพื่อนนะอ๋อเหลามีดแป๊บนึงอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งสนใจเราอย่าเพิ่งสนใจเราแล้วเราก็ เฮ้ยเอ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 ้ยจะไป อย่าเพิ่ง เราไปด้วยไปไหนเราไปด้วย ไปไหนเราไปด้วย ไปไหนเราไปด้วย เฮ้ยชิบหายละ โอ้ยเกือบไป อืมยังยังอีกยังไม่โผล่มาอีก รู้ละจังหวะนี้แหละใช้นี่เลยแล้วกัน ขู่ใช่ไหมขู่ก็เอาไป ฮึบ ไปโดนปลาแดกไปหมดโอ้ชั่วไม่ได้มีแต่มันที่โดนเหรอเราก็โดนเหรอเนี่ยเวรกรรม เอาไงดีวะกินยาก่อนกินยาก่อน โอ้แม้แต่กระโจ้ยังล่วงอ่ะ อุ้ย กระโจ้เองเป็นปลาใหญ่ขนาดนั้นนะเองแพ้ได้ไงวะ โอ้ชั่ว มายังไงเรา ยังไงเราเฮ้ อุ้ยเชื่อโดนว่ะ อ่ะเจ๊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  อ่าจังหวะนี้ใครดีใครได้ไปแล้ว เอ๊บไม่โดนว่ะ คือเอาจริงๆนะ ขามันจะไม่หักสักข้างเลยเหรอวะ <laughs> เราก็ว่าเราแทงมันมาเยอะพอสมควรแล้วนะเนี่ยเฮ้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 ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะตายแล้วมันจะตายแล้วเออเอาแล้วครับจังหวะนี้แหละครับ อย่าพึ่งโอเคเราจะคุยด้วยสันติเพื่อนอย่าพึ่ง เราขอคุยด้วยสันติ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 วิธีสันติวิธี โอเคล่วงไม่ล่วงล่วงไม่ล่วงอย่าทำอย่างนั้น โอเคโอเคโอเคมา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 เถอะมาเถอะมาเถอะมาเถอะ เอออย่างนั้นไปแล้วล่ะ อ่ากลับไปคุยที่บ้านนะอย่ามาทะเลาะกันตรงนี้ไม่เอา กลับบ้านก่อนแล้วค่อยคุยกันเข้าใจไหม ไปเลยอุ้ยดู